สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ซินแสจะมาอัปเดตดวง โชคการงานในเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะมีอยู่ชาว3ราศี ที่มีเกณฑ์โชคการงานจะเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอ้างอิงจากลัคนานะครับ ท่านใดไม่ทราบลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบาย ไปผูกดวงดูคลิปวิดีโอผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้นะครับส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตา10ลัคนาส่วนตัวก็ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามา เดี๋ยวนัดหมายโทรคุยกันได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ก็ในช่วงนี้ผ่านช่วงสงกรานต์มาแล้วหรือว่า ทางไทยก็ถือว่าเป็นช่วงปีใหม่ของไทยนะครับดวงชะตาหลายราศีก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงหลังจากนี้แล้วนะครับแล้วก็มี อยู่3ราศี ที่มีเกณฑ์จะมีโชคทางด้าน หน้าที่การงานเข้ามาโชคงานจะมีเข้ามานะครับสำหรับ3ราศีที่ซินแสจะกล่าวหลังจากนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์โชคการงานเข้ามา เดี๋ยวพูดเรื่องดาวนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยช่วงก่อนสงกรานต์ดาวพฤหัสบดี ก็โคจร ยกจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับพฤหัสเดินโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีกุมแล้วก็อยู่ราศีกุม ไป จนถึงปลายเดือนกันยายนเกือบ6 เดือนนะครับเป็นช่วงที่ พฤหัสบดีย้ายราศีแล้วก็มีผลกับ ทุกๆราศีเลยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเป็นเดือนที่ดาวคู่ธาตุน้ำโคจรร่วมราศีกันนะครับก็คือดาวศุกร์ ดาวพุธ โคจรร่วมราศีกันอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับได้คู่ธาตุน้ำซึ่งดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็น เกษตรบดีนะครับ ดาวศุกร์ โดยดาวศุกร์กับดาวพุธโคจรร่วมกัน ได้คู่ธาตุน้ำศุกร์มีตำแหน่งเป็นเกษตรบดีด้วยนะครับทำให้ดาวทั้งคู่เป็นคู่ธาตุน้ำที่เข้มแข็ง แล้วก็จะส่งผลโชคทางด้านเรื่องหน้าที่การงาน ให้กับชาวสี่ราศีนะครับ ราศีแรกเลย ที่ หลายคนอาจจะรอคอยโชค เรื่องงานอยู่นะครับราศีนี้เนี่ย ช่วงนี้มีบางคนตกงานมาก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับมีตกงานมาแล้วก็อาจจะกำลังรองานอยู่หรือว่ารอโอกาสอะไรต่างๆที่ดี สำหรับตัวเองนะครับราศีแรกก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎถามว่าดวงชะตาปีนี้ดีไหม มองว่าไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ดาวเสาร์โคจรเข้าเล็งลัคนา เสาร์โคจรเข้าเป็นพินทุบาท ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย หลายคนจะมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วในช่วง ปีที่แล้วนะครับ บางคนก็เพิ่งเปลี่ยนแปลงมาเมื่อ ช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้แหละนะครับ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมาเมื่อ หลังปีใหม่ผ่านมาเนี้ย แล้วช่วงนี้ดวงชะตาจะไม่ค่อยดีนะครับ เคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆ ก็มีก่อนหน้านี้มีเกิดเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆมาแล้วนะครับ แล้วกรกฎจะเตือนให้ระวังนิดหนึ่ง ช่วงกลางปีนี้จะเป็นช่วงมีเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง ระวังเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆให้มากเลย เดี๋ยวช่วงใกล้ๆซินแสก็จะมา ทำนายทายทักเตือนกับชาวลัคนาราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุใครช่วงนั้นใครแก้เคล็ดได้ก็ไปแก้เคล็ดให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ไประมัดระวังให้ดี สำหรับโชคเรื่องงานนะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎมีเข้ามาครับ โดย จะมีผลตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมเป็นต้นไป ก็สักราวๆเกือบๆเดือนหลังจากนี้นะครับ 10 พฤษภาคมเป็นต้นไป โชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานมีเข้ามาให้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ หลายคน อาจจะ ไป ได้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเก่าๆนะครับ อันนี้บอกได้เลย ใครอยากได้โชคเรื่องงาน คิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่เก่าคนเก่าๆเจ้านายเก่าๆนี่แหละ ไปหาไปคุยไปขอโอกาสได้นะครับ ก็จะมีโอกาสเข้ามา โชคเรื่องงานมีเข้ามานะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังว่างงานตกงานรองานหรือว่าคิดจะเปลี่ยนงานนะครับ หลายคนคิดจะเปลี่ยนงานมาก่อนหน้านี้หลายเดือนมาก ยังไม่ได้โอกาสสักที ก็รอฟังข่าวดีได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ10 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ รอลุ้นฟังข่าวดีได้เลย และส่วนใหญ่ก็จะได้รับข่าวดี จะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงาน ถามว่าการงานหลังจากนี้ดีไหมพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพมรณะ ทำงานต้องตั้งใจมากๆนะครับ ใครได้งานเปลี่ยนงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่า เป็นช่วงที่จะต้องตั้งใจมากๆ ทำงานให้มากกว่า 100% นะครับ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง เพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎตอนนี้เนี่ย ดวงชะตาโดนพินทุบาทค่อนข้างจะแรง เสาร์โคจรเล็งลัคนาและดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพมรณะ เสียทั้งคู่นะครับ พูดง่ายๆว่าดาวสองดวงนี้เสียทั้งคู่และดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่คุ้มครองดวงชะตาด้วย โคจรไปสู่ภพมรณะ ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีไม่ส่งผลเท่าไหร่นะครับ ราศีที่2นะครับ ราศีที่2จะเป็นราศี ที่เราลุ้นกันอยู่หรือเปล่านะครับ จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามา ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ เป็นราศีที่2ที่ลุ้นโชคเรื่องงานได้เลย10 พฤษภาคมเป็นต้นไปเช่นกันนะครับจะมีผลตั้งแต่วันที่10 พฤษภาคมเป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ ดวงชะตาอยู่ใน เกณฑ์พินทุบาทเหมือนกันพระราหูโคจรเล็งลัคนานะครับก็ส่งผลถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่อง ทั้งการงานชีวิตส่วนตัวให้กับหลายคน ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วผ่านมานะครับช่วงปีนี้ถามว่าดีไหมก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับใครยังไม่ได้ไหว้พระราหูมีโอกาสไปไหว้พระราหูนิดหนึ่งหรือไหว้เองก็ได้นะครับค่ำคืนวันพุธสามารถไหว้เองกลางแจ้งนะครับไหว้พระราหูนิดหนึ่งถ้าใครมีลัคนาราศีพิจิก จะได้พระราหูจะได้ให้คุณให้โชคให้พร นะครับ แต่ว่า10 พฤษภาคมนี้ไปมีเกณฑ์ดวงโชคการงานเข้ามาครับนะครับบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกโชคการงานเข้ามาการงานที่รอคอยนะครับหลายคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่า ติดต่องานสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้รับงานใหญ่นะครับเป็นโอกาสของชีวิต ก็จะเป็นช่วงที่พระราหูให้คุณมาช่วงหนึ่งนะครับก็คือ10 พฤษภาไปแต่ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุต่างๆด้วย ตั้งแต่ช่วง10 พฤษภาไปนี่แหละให้ระวังเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุต่างๆด้วยแล้วก็ แนะนำเลยว่าควรจะไหว้พระราหูเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ มีคลาดเกิดขึ้นในปลายเดือนพฤษภาคมนะครับคลาดเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบกับ ชาวราศีพิจิกด้วยแต่โชคเรื่องงานมีเข้ามาครับโชคเรื่องงานมีเข้ามาแล้วก็ ชาวราศีพิจิก หลายคนอาจจะได้งานเก่าๆที่เคยคุยไว้ก่อนหน้านี้หรือว่าคุยไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว มีเกณฑ์จะวนกลับมาได้หรือว่า มี ทางบริษัทติดต่อเข้ามาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อเข้ามามีนะครับมีเกณฑ์จะได้รับงานเก่าๆส่วนเรื่องที่จะต้องระวังให้มากๆก็ระวังเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันแล้วใครมีแฟนมีคู่ก็อย่าไปทะเลาะกันนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ จะถูกจับผิดแล้วก็บางครั้งเป็นการเข้าใจผิดชนิดที่เรียกว่า เรื่องบางอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เข้าใจนะครับเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับคนรักคู่ครองโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานหรืออยู่ร่วมกันนะครับอาจจะเกิดปัญหาเข้าใจผิดกันทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ ถึงขั้นเลิกลากันไปได้ในช่วงพฤษภาคม นะครับระวังให้ดี ส่วนราศีที่3ราศีสุดท้ายนะครับ ราศีสุดท้ายหลายคนก็ลุ้นอยู่จะเป็นราศีเราหรือเปล่านะครับราศีสุดท้ายที่จะมีเกณฑ์โชคเรื่องงานวันที่10พฤษภาคมเป็นต้นไป ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภครับ พฤษภก็ พระราหูโคจรทับลัคนาอยู่มีคู่พุธศุกร์ ได้คู่ธาตุน้ำนะครับคู่เป็นคู่ธาตุน้ำทรงพลังด้วยโคจรเข้าทับลัคนาอันนี้ ก็ต้องบอกว่าโชคการงานมีเข้ามาแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับโชคการงานมีเข้ามาแน่นอนหลังจากช่วงที่ผ่านมาหลายคนเกิดเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆมานะครับชาวราศีพฤษภ ก่อนหน้านี้เดือน2เดือนมีเกี่ยวกับเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆเข้ามาซึ่งหลายคนก็ อาจจะผ่านเคราะห์ใหญ่มาแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโอกาสเกี่ยวกับโชคทางด้านเรื่องหน้าที่การงานเข้ามา งานส่วนตัว งานธุรกิจติดต่อ จะมีเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับงานหรือว่ามี ได้โอกาสเรื่องงาน จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็น งานที่เราเคยคุยเคยขอไว้ก่อนหน้านี้นานแล้วหรือว่าในช่วงตั้งแต่ช่วงปีหน้านะครับจะมีเกณฑ์มา confirm มาได้รับงานในช่วง 10 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปพูดง่ายๆเลยว่าโอกาสเรื่องงานมีคว้าดีๆจะได้งานใหญ่ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่า จะสวนกระแสกับช่วงภาวะที่ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ชาวราศีพฤษภ จะมีโชคในเรื่องงานไปเน้นกันให้ดีนะครับชาวราศีพฤษภ ส่วนใครตกงานรองานคิดจะเปลี่ยนงานเคยไปคุยไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว หลัง 10 พฤษภาคมเป็นต้นไปเราฟังข่าวดีครับ ได้รับข่าวแน่และจะต้องเป็นข่าวดีมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงก็ได้รับผลของคราด ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปชาวราศีพฤษภซินแสแนะนำนิดหนึ่งก็ไหว้พระราหูเหมือนกันเหมือนกับชาวราศีพิจิกนะครับใครมีเวลาไปไหว้ขอโชคขอพรเอาขอเรื่องงานนะครับเรื่องการงานการเงินให้ประสบความสำเร็จ ใครจะไหว้อยู่บ้านไหว้อยู่ที่บ้านก็ค่ำคืนวันพุธนะครับ หาของดำมาไหว้พระราหูแล้วก็จะแนะนำนิดนึงนะครับช่วงดวงชะตาเข้าคาดเข้าเคราะห์เนี่ย จัดห้องนอนใหม่นะครับจัดห้องนอนใหม่ทำความสะอาดปรับขยับอะไรต่างๆ ให้มันดูเปลี่ยนแปลงไปถือว่าจะเป็นการเสริมโชคเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะครับโชคเรื่องงานมีมาแน่ไปลุ้นได้เลยนะครับไปลุ้นได้เลยสำหรับชาวราศีพฤษภ ลุ้นว่าจะได้งานเล็กงานใหญ่ลุ้นได้เลยครับ ก็เป็น3ราศีที่ซินแส พยากรณ์ว่าช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีโชคเรื่องงานเข้ามาไปลุ้นกันได้เลยนะครับสำหรับชาว3ราศีนี้แล้วก็ใครจะแก้เคล็ด อะไรต่างๆที่ซินแสแนะนำก็ไปทำได้เลยดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ